โอ้
นี่ไง
กล้องดีมากเลยอะ
ยิบยับยิบยับเลย
เออ
โอ้หิ่งห้อยเยอะมากเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันหยุดเนาะจุ๊บก็จะพาไปตามล่าหาหิ่งห้อยกันนะคะ ตอนนี้ก็คุณแฟนก็ขาดีขึ้นเนาะก็ขับรถได้นะ แต่ก็ยังขนของหนักไม่ได้นะคะ แล้วก็นั่งได้อะไรได้แต่แบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้นะคะเพราะทิ้งตัวยังไม่ได้แต่ขับรถได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคะ Let's go ไปเลย ไปเลยค่ะ เส้นบางบัวทองนะ คือติดมาก ใน GPS ดูสิ แดงเถือกเลยนะคะนะถึงแล้วเข้าแล้วค่ะกำลังเข้าสมุทรสาครนะคะ ตอนนี้ขอแวะเติมพลังก่อนนะคะคือร้อนมากแล้วก็ง่วงด้วยนะคะ ก็แวะเติมกินเครื่องดื่มเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ไปรับพ่อมาแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังนั่งไปอัมพวากันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะนี่นะคะที่พักของเรานะคะ ริมคลองเลยค่ะ เขาบอกว่าตื่นเช้ามาจะมีพระพายเรือบิณฑบาตด้วยนะคะ คือเลิศมากนี่แหละแบบ feel ธรรมชาติจริงๆนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ เรือก็ยังแล่นอยู่นะคะ พานักท่องเที่ยวแล่นไปแล่นมากันอยู่อย่างนี้นะคะ พอตกเย็นนะคะ เราก็กำลังเดินไปตลาดอัมพวาค่ะนะคะบรรยากาศเย็นนะคะ เรือก็ยังไม่หยุดวิ่งเลยนะคะ อันนี้ก็คือโรงแรมข้างๆนะคะ โรงแรมนะคะนี่ก็ให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้พี่ชายก็ขอให้แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะหล่อๆไปเลยเห็นไหม <laughs> ตอนนี้ก็ถึงตลาดอัมพวาแล้วค่ะ เดินเมื่อยมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปหาของกินกันนะคะนะ อันนี้ก็คือรอบๆตลาดนะคะ ก็คือบรรยากาศก็คือเป็นแบบแม่ค้าสินค้าโอท็อปนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็ อันนี้พี่สะใภ้ก็ซื้อยำไปนะคะ แล้วก็ร้านค้ามากๆเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็ซื้อลูกจากลอยแก้วค่ะ ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ต้องได้กินนะ ใครที่มาแล้วไม่ได้กินคือมาไม่ถึงอัมพวานะคะ อันนี้ก็เดินหาช็อปไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็แวะซื้อปลาหมึกย่างก่อนนะคะ หาของกินไปเรื่อยมันเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรเลยนะคะ คือแบบว่าอยากซื้อไปหมดเลยนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเมื่อคืนนี้ร้อนนิดนึงนะคะ เราก็แวะซื้อน้ำตาลสดนะคะ
Wow.
นะ น้ำตาลสดที่นี่ก็หวานเย็นชื่นใจนะคะ สกัดจากธรรมชาตินะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ก็จับต้องได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ข้าวตูนะคะ ทุกคนหากินยากมากเลยนะ
Wow.
ข้าวตู 20 บาทคือถูกมากนะคะนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ของพวกดองหอยหลอดใช่ไหม หรืออะไรสักอย่างนี่แหละของแต่ตอนนี้คือเหงื่อออกเยอะมาก ตอนนี้นะคะ เรือก็มารับดูหิ่งห้อยแล้วนะคะนะ อันนี้ก็พา ค่อยๆลงเรือกันนะคะ คือเรือมารับแล้วนะ อันนี้ก็ต้องผ่านตลาดก่อนนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ
Wow.
อัมพวานะคะ ก็จะมีนั่งร้านชิลๆนะคะ พวกสายแอลกอฮอล์ก็ไม่ควรพลาดนะ <laughs> นะคะ บรรยากาศดีนะคะ ริมน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงที่หิ่งห้อยนะคะ จุ๊บจะให้ฟังเสียงบรรยากาศของหิ่งห้อยนะ
โอ้โหกล้องดีมากเลยอ่ะ
เออไง
ยิบยับยิบยับเลยเนาะ
โอ้หน้า
เออ
โอ้หิ่งห้อยเยอะมากเลยอ่ะ
ยุอัดใหม่แล้วเราอัดไอ้อัดจุบไอ้ยุทธด้วย
หิ่งห้อยเยอะมากเลย
เห็นแล้ว
เห็นไหมหิ่งห้อยเยอะมากเลย
เออ
แล้วเสียง
เอ๊ได้เห็นหิ่งห้อยแล้ว คนตื่นเต้นอยู่ทางนี้
อัดมา
พอขากลับเราก็แวะไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนะคะ คือแบบสวยมากเลยค่ะทุกค
Wow.
น แต่ถ้ามาที่นี่นะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ขอเลขเด็ดนะคะทุกคน แต่เล่นกันแค่พอหอมปากหอมคอนะคะ ไม่ถูกอย่าว่ากันนะ
พูดอื่นไม่เป็นเลย 225
ค่ะไหว้ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็กำลังจะเดินไปดูองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์แรกนะคะ ที่มาประทับที่วัดจุฬานะคะ องค์แรกนะคะ อันนี้แฟนก็กำลังขอพรเลยนะคะ องค์สีขาวเนี่ยองค์แรกเลยนะคะ ที่ประทับนะคะ ค่ะวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ และขอบคุณพี่ชายกับพี่สะใภ้มากๆเลยนะคะ ที่จัดทริปดีๆและฟรีตลอดงานค่ะนะคะทริปต่อไปนะคะ เราจะไปที่ไหน อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย